เฮาสิมาเฮ็ดบั้งไฟครับพี่น้องเดี๋ยว
ตั้งแต่นี้อายเขาเล่นให้
<laughs>
เอาแล้วมันไม่มีฟู่อ่ะ พี่ทีมขึ้น
เบิ่งมือกล่องสีแลน นะมาแล้ว
ไป120วิครับบังนี่
หนึ่งสองสาม
จุดออกไฟดิ บั้งไฟที่บ่าวซีเฮ็ดไป พี่น้องสีขึ้นหรือบ่ขึ้น
ทำไมมันไม่ขึ้น
สวัสดีครับมื้อนี้พบกับบ่าวซีครับพี่น้องมื้อนี้เฮาได้บ่ได้เป็นเมนูครับพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดบั้งไฟ ครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปคั่วมือกัน นี่ ขี้เกียจครับ ขี้เกียจอันนี้ทานครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาจะไปคั่ว กำลังตั้งนี่ครับ เอาฟืนออกบ่ นี่เฮาจะมา คั่วมือครับพี่น้อง ตอนแรกเฮาตั้งกระทะก่อน ใส่ขี้เกียจครับพี่น้องใส่ขี้เกียจลงไป นี่ โอ้หวดถุง โอ้กระทุบกระบุทุบเลยไป เขาจะคั่วมือให้ขี้เกียจละลายก่อนพี่น้องเขาจะใส่ทานได้ ใส่สูตรขี้เกียจหนึ่งทานสองครึ่ง สูตรเด็ดครับสูตรเด็ด เขาต้อง คั่วขี้เกียจกับน้ำให้มันละลายก่อนพี่น้องให้มันเป็นน้ำเดียวกันเลย นี่ ขี้เกียจหรืออย่างวะกำมะถันบ่วะ ดินประสิว <laughs> ขี้เกียจภาษาได้หรือเป็นดินประสิวประสิวดินประสิวครับ นี่มาครับมาครับ เนี่ยใกล้ได้ที่แล้วครับใกล้ได้ที่แล้วขี้เกียจลังละลายแล้ว ที่แล้วครับได้ที่แล้วได้ที่แล้วห้อยใส่ทานครับ อ๋อนี่ ใส่ทานเข้าไปครับหัวให้มัน
ทานกับมอนนะ
ขี้เกียจเข้ากับทานครับ พ่อเฮาขัวขี้เกียจก็ทานเข้ากันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเฮาสิเอามาตากไว้ก่อน ตากไว้ให้มันเย็นกับให้มันแห้งก่อน เฮาจังสิเอาไปตำอีกรอบเทื่อพี่น้อง นี่สิได้ประมาณนี้ สูตรบ่าวศรีครับสูตรเด็ดสูตรเด็ด ต้องขูดเอาขี้เกียจอยู่ในหม้อออกน้ำหอมนะครับ นี่เพราะว่ามันเป็นส่วนผสมแล้ว โอ้บ่ได้เฮ็ดดนเลยพี่น้องเฮ็ดบั้งไฟนี่ น่าจะหลายปีเลยพี่น้อง 4-5 ปี 6 ปีได้บ่ได้เฮ็ดบั้งไฟจักเที่ยตะกี้ฮอดหน้านี้บ่าวศรีสิเฮ็ดบั้งไฟจุดตลอดพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมารอลุ้นเบิ่งว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้น เพราะว่าเฮากลับมาบ้านกลับมายโสก็คือ มันต้องเฮ็ดบั้งไฟอยู่แล้วพี่น้องยามนี้นะยามบุญบั้งไฟอยู่แล้วพี่น้อง เฮาก็เลยต้องเฮ็ดบั้งไฟลองเบิ่ง แต่พี่น้องมารอติดตามรับชมเดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวบ่าวศรีรอมันแห้งก่อนเดี๋ยวบ่าวศรีมาตำให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องรอติดตามรับชมครับ มาครับเฮาตากเลยพอเรียบร้อยแล้วพอให้มัน แห้งๆจักหน่อยบ่ได้ว่าให้มันเปียกให้พี่น้องเฮาสิมาตำครับพี่น้องนี่ เฮาสิคอยตำพี่น้อง ตำไปเรื่อยๆ ฮะ พี่น้องเอาเรื่องมาด้วยนี่ ไหน เดี๋ยวตัดไปตอนตำแล้วเลยพี่น้องไป
ทำไมถึงทำอ่ะมันถึงหน้ามาแล้วเหรอ
พอเราใส่
ปกติเขาทำหน้านี่แหละปกติเขาทำก่อนหลังสงกรานต์
เขา
ก่อนเข้าพรรษา
ทำก่อนเพราะว่า
ก่อนเข้าพรรษา
ขอฝนทำนา
ใช่
อืมขอพญาแถ
พญาแถน
พญาแทน
เราสิมาเฮ็ดบั้งไฟกันเด้อพี่น้อง เราก็สิเอามือกรอกใส่กระดาษกับที่เราใส่เหล็กตะปูไว้แล้วเราก็สิค่อยตำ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 แล้วก็ค่อยเบิ่งรูมันนำพี่น้องให้รูมันตรงพี่น้อง เราก็ค่อยกรอกแล้วก็ค่อยตำไปเรื่อยเรื่อย เพราะเราต้องเน้นหม้องรูมันโดยเฉพาะเลยพี่น้องให้รูมันตรง ถ้ารูมันเอียงมันก็สิขึ้นเอียง ถ้ารูมันตรงมันก็สิขึ้นตรงพี่น้อง เราก็สิค่อยตำ ใส่บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้อง ใส่นิดเดียวแล้วก็ตำ แล้วก็ใส่นิดเดียวแล้วก็ตำพี่น้องประมาณนี้ล่ะ เพราะเราก็บ่ได้ใส่หลาย
ช่วงเกร็ดความรู้
เนี่ยครับพอตำสิเต็มแล้วให้บัดนี้พี่น้องนี่เต็มหูแล้ว แค่นี้เฮาพอก่อน เฮาหยุ่มหัวไปก่อนเอาเทไป
เดือนพฤษภาคม
หยุ่มหัวไป หยุ่มไปก็นี่สิได้ประมาณนี้เฮาก็สิวัดจากตะปูมามันก็สิอยู่ประมาณนี้ ครึ่งนึง เลื่อยครึ่งมานิดนึงอย่าให้มันมาหอดหัวหลายแต่หอดหัวมันสิสูออกหัวเลย มันสิสดทางออกหัวนี่ได้แล้วนึง มันสิแข็งๆเลยพี่น้องถ้าเฮาตำแล้วสิแข็งๆเลยมัน นี่แข็งๆเลย เดี๋ยวเราตำต่อไปนี่อันนี้เอาเป็นหู้หน่อย อันนี้เอาเป็นสี่รถ อีกแบบนึงอันนี้เป็นตะปู3หรือตะปู4แล้วนี่ นี่ตะปู4มันมีหูขนาดต่างกัน มาลองเบิ่งหูหน่อยหรือหูใหญ่มันจะขึ้นดี นี่ครับ สิ่งนี้แล้วนานระวังที่สุดนี่ตอนแรกๆเนี่ยพี่น้องหูมันสิตรงหรือบ่ตรงมันอยู่นำเฮา เฮาต้องบังคับประคอง หูมันตรงกัน เร่งนำเร่งดีๆ ถ้าหูมันออกขางมันก็สิสู้ออกขางเลยพี่น้องมันก็สิบ่ขึ้นนะ
ไปแม่นแม่ไข่อยู่ก่อน
นี่
ไข่
เดี๋ยวรอมันแล้วกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่าวศรีมาบอกขั้นตอนต่อไปเลยพี่น้อง ไป
ช่วงแบ่งเครื่องวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่ง
ขั้นตอนต่อไปเฮาสิมาพันกาบกล้วยครับ เฮาสิวัดอันนี้ แล้วก็เอาใส่จังซี่ แล้วเฮาก็สิเอากรรไกรตัดเลยหัวไปนิดนึง นี่ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้เฮาก็สิพัน เข้าไป ม้วนม้วนเฮาสิ เอายางในรถนี่ พันเพื่อที่เฮาสิเอาไปตีให้มันแน่นๆ เอาไปหมุนนี่เฮาต้องพันให้มันแน่นๆเลย
ไม่แต่ว่ามันติดด่านเนาะ นี่
นี่
ไม่ผู้ขาแล้วจะขาย
หมุนไปเรื่อยๆ
มันต้องมาสิขายเองแล้วมันจะนำ อันใดน้ำมันสิขายเองมันยาก
มันจะขายเองจะได้ตัวก็ไม่ผู้ขา ไอ้เกิด
พันแน่นๆเลย นี่
ว่าเห็นยาถุงน้ำตาลหรอ แม่ไปหาได้นั่นก็มี
เขาก็สิเอายางมัดไว้ครับ
แม่ว่าเนี่ย ถุงน้ำตาลถุงนึง
นี่ ว่าบางทีเอายางมัดไว้ นี่เห็นประมาณนี้ พอเขาได้ไม้กับอันนี้แล้วเขาจะมาทุบมันสิ ทุบเพื่อให้มันแน่นครับ บางคนหยิบทุบบางคนหยิบหมุนลงสีก็ได้ รอยมันกลม มันจังสีให้มันกลมไม่ให้มัน เขาอยากได้แบบขนาดซ้ำใดเขาก็หยิบหมุนแบบมองนี้คือจังหัวมันโตบ่ วันนี้หัวมันโตเขาก็เอากิ่งกิ่งกิ่งคอยมันเป็นซ้ำกันเบิดน่ะรูปร่างเดียวกัน เดี๋ยวเขาต้องไปหาบางกิ่งไหม เขาได้แล้วมาเขาที่มาหมุนแบบนี้ หมุนจังสีครับ เฮ้ยเรื่องมองนี้มันมองท้ายมันยังหัวโตๆอยู่เขาก็หมุน ให้มัน slope ลง หมุนไปเรื่อยๆ จนให้มันเสมอจนให้มันเสมอกัน เพื่อให้ มองได้ดีเฮาอัดบ่แน่นนะ ยางมันก็สิหุ้มเข้าไป หุ้มหม้องนี้เข้าไปให้มันแน่นครับให้มันซ้ำกัน มันมีได้ประมาณนี้
ไม่เอาอ่ะอุกินไม่เป็น
แต่นี่รู้สึกคือยังมันเบี้ยวๆด้วยนี่ มันน่าจะเบี้ยวกับ
เอาให้นิน
กาบกล้วยเฮาดึงออกเบิ่งมัน นี่
อ๋อมันจะเป็นทรงนี้เหรอ
นี่ที่ได้ประมาณนี้ นี่ครับมันสิแข็งๆเลย เฮาบีบนี่บ่แตกเลยพี่น้อง
ตั้งแต่นี้อายเขาเรียกที่
แล้วอันนี้ก็จะเม็ดคือกัน นี่ วัดปุ๊บ วัดประมาณนี้ให้มันเลยไปสักประมาณ 2-3 นิ้วมือ ตัดปุ๊บ นี่ เอาก็จะมาหมุนมัน
ว่ามันเฮ็ดอยู่เนาะ
ไปเฮ็ดแข่งมูลนิธิได้ครับพี่น้อง
นี่
เออเพิ่น ว่าเฮ็ดอยู่เนาะ โจโ
หลาย
นี่
เออจะต้องบอกบอมมาแต่ปีไก่
โอ้โห
นี่ครับ พันแน่นๆเลย
คือหลายบัง
เอาดึงออกคือก่อน นี่
ใส่
ก็ได้ประมาณนี้มันก็สิแข็งเก่าๆนี่มันก็สิแข็งเก่าๆเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเขาจะมาพันยางแดงกันพี่น้องเดี๋ยวไปต่อยางกัน นี่ ยางแดงมาแล้ว เอาสีมาต่อ ก็ยังสมัยนิดหน่อยครับเต้นยางก็ยังเป็นเต้นยางปกติดิ ต่อสินี่ ต่อไปเรื่อยๆต่อจนมันพอ นี่ ต่อไปเดี๋ยวเอาซีใส่โปรตีนก่อน นี่
แล้วมาไอ้ตัว
เนี่ยพอเพจไปเรื่อยๆแต่ประมาณ20 ถึง 30 เซนก็ได้ เดี๋ยวจะมาพันกัน พอเฮาต่อยางแดงแล้วพอประมาณแล้วเฮาก็มาพันกัน
กระดาษ
เอารูอย่างนี้เลย
นี่ เฮาจะมันสิมีขอบักที่เฮาเฮ็ดไว้นี่เห็นบ่เฮากับพันเนี่ยมันจักฮอดคอ นี่ฮอดนี้ ฮอดนี้นี่นี่ แต่เฮากันพลาดเฮาโอ้ย
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วผ่าน
การผ่าน
ส้มหัวแรงมากเลยนะส้ม
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
ลุดปุ๊บหลุดเลย
การผ่านครับ แต่ผ่านแล้ว
กล้วยมา หักมานิดนึง ประกบบอกประกบไปประกบ กันยางมันหลุด นี่ประมาณนี้ เปิดดากจะหน่อย
จุดได้เลย
อุ้ยอะไร
ตัวอะไรเหรอ
นี่ประมาณนี้เขาเปิดตูดจังหน่อย
เตรียมร้อนไหม
ประมาณนี้ อันนี้เขาก็อีเอากรรไกรตัดออก
ได้พอดีเลย
มันยาวบดมองนี่มันสิบ่งาม ตัดออกเลย
เป็นบ้านที่ใส่ก้านมะพร้าว
นี่
บ้านอูไม่มีเลยแบบเนี้ยพี่แอม
แต่ประมาณนี้ เขาก็อยู่พัน แบบพันแน่นๆเลยนะพี่น้อง
อื้อหือ
นี่ พันให้มันชิดกันเลย
ปี๊บ
นี่พันเลย เขากับพันจนหอดหัวเลยพี่น้อง
ตัวแม่ใคร
ดามันก็จีหุ่มมองนี้ลงไปเรื่อยมันดามันก็จีจอมไปเรื่อยแล้วมันก็จึงจีสู้มือคู่ขึ้นเด้าถ้าดามันใหญ่อะมันสิบ่ขึ้นพี่น้องต้องเฮ็ดให้มันดากันหน่อย นี่
ได้ไหม
เฮ้ยบั้งไฟมินิ ใช้ก้านมะพร้าว
ปวดมือพี่น้อง
ก็คือจุดแล้วก็โยน
ช่วงแบ่งเครื่องวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่ง
อันนี้คือที่จุดเหรอ เฮ้ยเท่อะ เอาแล้วมันไม่มีฟู่อ่ะ เอา
ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า
แล้วมันจะดังปุ๊บไหมว้ายว้าย
โอ้ย ทำไมมือผู้คอยแท้ มือโคตรเกียร์ป่ะ ขึ้น
พี่ทีมขึ้น
ขึ้นอยู่
พี่ทีม
เดี๋ยวทำให้เยอะๆเลยเอาไหม
ไปเล่นตอนกลางคืนนะ
คืนจุดตอนเย็น
ใช้เชือกฟาง
ทำเป็นปุ๊ไง
ถามก่อน
ขึ้นไม่ต่างกันหรอ
เราจะรู้ได้ไงว่าเราใส่เยอะใส่มากใส่น้อย
ทำไมพี่ไม่ห่อก่อนอ่ะพี่ทีม
ทั้งหน่อยแล้วก็ตักถ้วยใส่
ฮะ แอมเธอก็เคยทำไหมเหรอเธอก็ทำ
ช่างกะ พี่แอมเนาะกะเอา
กายเดียว
เราเป็นช่างฟันเว้ย
เราคือช่างช่างกะ
มีเชือกฟางไหม
ที่นี่เขาใช้นี่หนังยาง
นี่ครับสีแล้วแล้ว นี่เขาพันจังหวะสุดท้ายเลย นี่ เอาเต็บ
เอาแม่ก็อีจักกัน
เขาจะเอาผ่าเต็บพันไว้
ใส่จักเอานี้
มาก็ได้ไปอีไม่อี
ใส่จักไหม
ไปอีข้างในอยู่จักสีเหลืองกับสี
นี่
มันยาวจริงๆต้องละเอียดหน่อยนะ
นี่พันหัวเลยเลยเขาบ่ได้เฮ็ดแบบปล่อยโบพี่น้อง พันจังซี่เลยนี่ นี่
เล่น
เต็มที่เต็มที่
เต็มที่นะพรุ่งนี้ก็ทำงานอีกก็ทำงาน
นี่
เต็มที่เลย
ไม่ทำหรอก
มาให้ลองดู
พันจนหอดเงาเลย
เนี่ย
นี่มงโคนมัน นี่ เพื่อความสวยงาม
นี่แม่พี่แอมนะ
นี่ครับ
หล่นหมดแล้ว
แล้วสิประมาณนี้ แล้วจะมาตัดหัวดอก นี่เขามาตัดหัวดอก
พันเดียวเป็นบั้งไฟ
นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวพันหัวมันจะหน่อยก่อน ทามันสวกหัว
เราต้องหันแน่นๆใช่ไหม
พี่แอม
นี่ นี่ในประมาณนี้ครับบังนึงได้แล้วเดี๋ยวเขาไปหาหางมาใส่บัดนี้
นะ
ส้ม ผมกับพี่ก็ไม่ต่างกันตอนนี้
ว่า สีกว่ามือกล่องแลนก่อนคนจุดอีกได้ดิมึง มือกล่องสีแลน นะมาแล้ว
มันจะไปทางไหนอะ
พี่ดาวมันจะขึ้นไหม
โอ้ยตายเลยชีวิต โอ้ยตาย
ขึ้นอยู่เดี๋ยวขึ้นอยู่
เอ้าหักอีก เอาแล้วมาที่นี่
หักไหม
มันสิขึ้นอยู่หางมันหน่อย
ของพี่แอมโคตรสวยเลย ไปเลยนะของพี่แอม
มันแตกตุ้มไหมมันจะไม่แตกตุ้มใช่ไหม
บ่แตกบ่แตกหรอก
ควันออกแล้ว แล้วก็ตำเครื่องให้เขาน่ะ
มันมีแรงไหม
ตำเบิดแนวใส่กันร่วมกันเลย
ไม่ขึ้น
ขึ้นอยู่ ปาดอยู่ใส่ข้างต้นไม้จริง
เนี่ยพี่น้องได้แล้วนี่สีประมาณนี้เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเราจะไปหาหางก่อนพี่น้องนี่ สองบังสองบังเขารอจุดเลยจักหน่อยจักแรกๆจักหน่อยเขาจะกี่จุดพี่น้อง นี่
แตก
เดี๋ยวไปหาหางก่อนพี่น้อง นะครับ ได้เวลาแล้วแดดลมลมตกครับเขาจะมาจุดออกไฟนี่ บังไฟที่บาวซีเฮ็ดไปพี่น้องสีขึ้นหรือบ่ขึ้นมีหลายบังอยู่พี่น้องนะเดี๋ยวบาวซีสีถอด เนี่ยถอดสีรถกับตะปูออกเอาทีละบังนะนี่พี่น้องหางไม้ไผ่แบบบ้านๆเลยนี่
ผู้เข้าแข่งขันคนแรก
เดี๋ยวของพ่อก่อนของพ่อก่อนเนาะ ของพ่อก่อน
เปิดละ5ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
80 60
80 60จังไหน
80 100
จับเวลาจับเวลา
ครับเราบอกเวลานะ
เอาดิ
เจ้า
เอาจุดเอา
หนึ่งสองสาม
เอาครับมาครับลองมาครับจะขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ
ล่ม
เฮ้ยนี่เจ้าหรอ
ล่มล่ม
เจ้าเพิ่งจับดิ
เฮ้ยมึงจับ
ขาสู้
มันจุดติดป่ะเด้อ
ล่ม
เฮ้ย
ไปไหนหรอ
โอ้บ้านโรงเรียน
นี่ครับห่อใส่เลย โอ้ โห เสียเข้าไปในหูเดี๋ยวห่อเอ็ดไว้ครับ อยู่ไปดีกว่า เปิดไปประมาณ120
เปิดตัวบั้งไฟ120 วิ
บังนี่
บ้านไฟใหญ่ไข่ยัง
เปิดไป120อะบังนี่
ยายเครือเล่นอยู่บ่เขาเปิด30
โอ้ หางมันเบี้ยวปะ เอาครับเอามารอเบิ่งเปิดไป120วิครับบังนี่
หนึ่งสองสาม
ไปครับไป จุดออกไปดิ ออกไปที่บาวซีไป พี่น้องสีขึ้นหรือบ่ขึ้น
ทำไมไม่ขึ้น ปาดโอ้พี่ดาปาด
120ครับ120ก็อีกบางหนึ่งอีกบางหนึ่งอีกบางหนึ่ง
ยังถ้ายังหนีพานเลยเขาเปิด
ผู้เข้าแข่งขันคนที่3
เอาให้พี่ดาไปจูดเลย เอาไปขึ้นห้านในพี่ดาเนี่ย เอาพี่เอาไปเช็คเอา
ไปเธอไว้ใจฉันเหรอ เอา
ก็ขอวันนี้เขาปลุก
120
นี่เหรอ
800เว้ยมันคือหันไปกงเฟี้ยงแต่
เออมาไปจัง
เฮ้ย มันหันไปกงเฟี้ยงนี่นั่น คือบอกขึ้นตรงๆหลด
เอาครับเอาครับ
ทำไมมันไม่ฟูไม่แฟ่เลยอะ
ไฟมันแรงนี่ อยู่ดีก็ได้
ดีก็ได้
ไส้มันยาวอยู่ใช่ไหม
ลนตูดมันเลยก็ได้พี่
ไปใส่น้องบานี่
มูลนิธิเลยมึงบัดนี้
นะครับบังก็ได้ครับบังก็ได้ บังนี่เปิด
ยังมีอยู่
มีเหรอ
มีพี่ดา ของเรามาสู้
อุ้ย อันนี้ที่เด็ดครับเปิดไว้200 220ครับบังนี่ เห็ดบังไฟบังเก่งนะครับที่ขี่โม่นะบนยังหนึ่ง
คนเก่งมักไม่คุยส่วนคนคุยมักไม่เก่ง
สีเหลืองไปไหนวะ มันมีแต่ไฟสีขาว
ว่าไงเร็ว
นะครับ3 3 2 1ไปครับพี่น้อง100 200มือบังดิ โอ้ ปุ่นอ่ะ
ของนี้นี่
โอ้ยังปัดยังไหลอยู่ด้วยนะมันหัวด้วยนั่น
ไม่ใส่หรอ
นี่ไง
ไม่เห็น
นี่อะไรนี่เห็นไหมเห็นมันเดียงมาเลยนี่อืด ปึ๊บเลยเป็นไงครับ200วิครับ200วิ
เธอนี่
ผู้เข้าแข่งขัน4บ้าง100วิ
มันต้องตัดหาง
ไม่ตัดออกตัดตรงงอๆหน่อย
นะครับแต่ครับจุดของไฟยิ้มแรงครับจุดของไฟ เอาให้ดึงขึ้นก่อนมันดึงง่ายเอาง่ายไหม ไม่ต้องให้มัน จุดเลย
เอาเลยเตรียมวิ่งแล้วเหรอ
ครับมา ไปครับไป
เห็นบ่เนาะ
ใช่น่ะ
เขาเป็นอะไรกัน
โอ้ยกูเพียง เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบเข้ากองเพียงแล้ว ครับ ตอนแถวจุดไฟครับตอนแถวจุดไฟครับซีโอขาวซีโอดำไหม จะใส่หลายเด้อ ไปครับไป
บ้านสีร้อน
โอ้โห
ไอ้นี่โอ้โหมันร้อน
รีบวิ่งไปดับไปแล้วนะมันไหม้อะ ไปครับไป แล้วมือมันแห้งครับ งาพาทิตย์กำลังอยู่ตกเลยนี่
ตกใจถีบอันนี้ใช่ โอ้ยเสียมอยู่พุ่นนะ
ได้ไหมได้อยู่
อยู่ห่างมาไฟเขาหุ่น
พอมันโดนมือนะ
ทางไหนเนาะ
ประเพณีอีสานครับ บุญบั้งไฟครับ เฮาเฮ็ดบั้งไฟจุดเองก็ได้เป็นบั้งไฟโบกบั้งไฟกลับกล้วยครับก็สิประมาณนี้แหละ เวลายามมื้อแลงมา 4-5 โมงแลงมาเฮาสิมาร่วมตัวกันจุดบั้งไฟแบบนี้เป็นประจำครับ แต่ก่อนบ่าวซีก็แบบนี้แหละเลิกเรียนมาก็พากันเฮ็ดบั้งไฟจุดจังซี่แหละพี่น้องพอได้จุดแข่งกัน จับเวลาแข่งกัน เฮ้พี่น้องครับ โอ้นี่ของพี่ยามา โอ้โห ยางขาดก่อนแล้ว
เปิดตัวเซียนแป้ง
เซียนแป้งครับเซียนแป้ง ถ้าไปจุดบกสจัก 2-3 บั้งไหมล่ะเรา มีตำรวจมาวิ่งใครวิ่งมันนะ ก็เดี๋ยวบลูพี่ยันนี่ ไปครับ โอ้เสียขาดเดินขาดก้อนมา โอ้ ไปเอาเสียมไปนี่ ก็สิประมาณนี้ละ นี่ครับพี่น้องเขาจุดบั้งไฟก็สิประมาณนี้แหละแนวมันแรงมาแล้วเดี๋ยวลมตกแล้วเขาก็สิจุดบั้งไฟแบบนี้พี่น้อง ตามประเพณีอีสานบ้านเฮา มารวมตัวกันมาพอได้ม่วนพอได้เว้าจาพอได้พูดคุยกันพี่น้องเฮาก็สิเฮ็ดบั้งไฟจุดแบบนี้แหละ มื้อนี้ก็ EP นี้ก็สิบ่มีหยังมากมายพี่น้องเฮ็ดบั้งไฟจุดสู่พี่สู่น้องมื้อเก่าเจอกัน EP หน้าพี่น้องว่าบ่าวศรีสิไปเฮ็ดหยังกาฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจบ่าวศรีนำเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับนะครับ คลิปยังไม่จบนะครับ
ดาราไอ้หญิงแกแข็งใหญ่พิเศษ
รู้สึกยังไงบ้างครับมาทำอะไรรอกินอะไรครับ มารอกินหมูย่างเหรอครับได้อะไรกินครับเนี่ยครับ ได้ยังกินครับ
ปนปลาแดก
ปนปลาแดกบ่ไปดูไปปนปลาแดก